สวัสดีค่ะ BLACKPINK พา How You Like That ติดชาร์ตเพลงระดับโลก บิลบอร์ด ฮอตร้อย เรียกได้ว่าร้อนแรงปังสุดๆค่ะสำหรับสาวๆ BLACKPINK หลังจากที่ได้ collab กันกับ Lady Gaga ในเพลง Sour Candy ซึ่งก็ได้เดบิวต์ขึ้นชาร์ตฮอตร้อยของ Billboard ในอันดับที่ สามสิบสาม มาแล้วนั้น ล่าสุดค่ะก็กลับมาอย่างปังอลังการสมกับที่รอคอยมานาน กับผลงานเพลง How You Like That ที่ถูกปล่อยออกมาเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนที่ผ่านมา พร้อมทุบสถิติบน YouTube สำหรับมิวสิกวิดีโอที่มีผู้ชม หนึ่งร้อย ล้านวิวเร็วที่สุด สามารถขึ้นชาร์ตอันดับหนึ่งบน iTunes ใน หกสิบ ประเทศ รวมถึงไทยเกาหลีและสหรัฐอเมริกา แถมยังได้รับบันทึกสถิติใหม่ลงใน Guinness Book กับ ห้า ความสำเร็จ ซึ่งแอดก็ได้ทำคลิปบอกกันไปแล้วนะคะ ก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ อีกทั้งยังพา เอ็ม วี How You Like That ทะลุ สองร้อย วิวบน YouTube โดยใช้เวลาเพียง เจ็ด วัน สี่สิบห้า นาทีเท่านั้น ถือเป็นสถิติใหม่ในวงการ K-pop ที่มียอดชมเร็วที่สุดอีกด้วย ทั้งนี้ค่ะด้วยความร้อนแรงประหลอดแตก How You Like That ยังสามารถทำ Perfect All Kill ขึ้นอันดับหนึ่งทุกชาร์ตเพลงของเกาหลีถึง สอง รอบ พร้อมกับพาติด หนึ่งใน สี่สิบ อันดับแรก ชาร์ตเพลงระดับโลกของ Billboard Hot ร้อย โดยได้อันดับที่ สามสิบสาม นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากค่ะ สำหรับการกลับมารอบนี้ แอดก็ขอแสดงความยินดีกับสาวๆด้วยนะคะ ดูจากยอดวิวและความนิยมในตอนนี้ยังสามารถไปได้อีกไกลมากๆ แอดก็จะคอยสนับสนุนสาวๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ด้านล่างเลย อัปเดตข่าวสารสาระดีๆได้ที่ช่อง Pakdang ค่ะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ